ขบวนด่วนพิเศษนะครับที่ 43 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ผ่านบริเวณจุดที่มีการทำงานนะครับ นี่นะครับมีการ
ทางสายไอ้วางทางสายเนี่ย เมาป้าอย่าไปโต้เถียงกับเขา แล้วก็ทำไปดีผมยังอยู่ ไปโต้เถียงมันก็เรื่องเยอะ มันด่าเขาเงียบห่างใจ
นี่นะครับ การเดินรางประแจนะครับ ในขณะที่ขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ วิ่งผ่านไปนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะก็เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้น 2 นะครับ ทั้งขบวนเลย นี่ฮะขุดหินนะครับ แล้วก็ฝังแม่แรงลงไปนะครับ เพื่อจะทำการขยับรางประแจหมายเลข 90 นะครับ หมายเลข 9 กับหมายเลข 10 นะครับ อันนี้หมายเลข 9 นะครับ หมายเลข 10 อยู่ทางใต้สะพานนะครับ เนี่ยฮะในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ตอนนี้ก็ต้องเร่งกันนะครับ เพราะว่าสัญญาก็ใกล้ ต้องแล้วเสร็จนะฮะงานโยธาทั้งหมดนะฮะแล้วเสร็จปลายปี 65 นะครับ แล้วก็งานด้านสัญญาณแล้วก็ด้านเทคนิคนะครับ ก็จะเข้ามาติดตั้ง ระบบต่างๆนะครับ ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 1 ปีนะครับ ปลายปี 66 ก็น่าจะได้ทดลองเปิดใช้นะครับ ใน โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ นี่นะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ